ผมละเบื่อหน่ายนะกับชีวิต ตื่นเช้ามาบ่มีหยังหลายครับ กินข้าวอาบน้ำ เข้างานครับ ชีวิตเป็นลูกน้องเขาก็ประมาณนี้เนาะครับ เบื่อเบื่อคำว่าเป็นลูกน้องนี่ โคตรเบื่อเลยครับ ตื่นเช้ามาต้องทำงานแข่งกับเวลา เข้างานสายไปไม่ทันก็โดนด่าอีก นี่แหละปัญหาคำว่าลูกน้องเขา มันยุ่งยากหลายครับชีวิตแบบนี้ เฮาสิเป็นลูกน้องเขาตลอดชีวิตเลยมันบ่ได้ครับ แต่จะเฮ็ดจั่งใดได้ในเมื่อชีวิตเฮา เพิ่นลิขิตให้แล้วว่าต้องเป็นลูกน้องเขาเจ้า อยากเป็นนายคนเจ้าคน มันก็คือสิบ่ส่ง มันคือสิบ่ส่งเนาะ เพราะอาชีพเราบ่ได้เรียนจบสูง แล้วก็บ่ได้มีเงินทุนบ่ได้มีต้นทุน สิไปต่อยอดเฮ็ดธุรกิจนั้นธุรกิจนี้ มันยากหลายครับสำหรับผม บ่แม่นว่าบ่มีความคิดเดะว่าอยากเป็นเถ้าแก่อยากเป็นหัวหน้าอยากเป็นเจ้าของกิจการใหญ่ใหญ่ มีแต่ความคิด แต่ว่าบ่มีปัญญา เราสิหาไสเงินก้อนก้อนหนึ่ง เพื่อสิเอาไปลงทุนอิหยังสักอย่าง มันยุ่งยากครับ เพราะฉะนั้นแล้วชีวิตเราก็วนไปอยู่อย่างนี้แหละ เป็นลูกน้องเป็นขี้ข้าเขาเจ้าอยู่เนี่ย ให้เขาชี้นิ้วด่าชอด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  ชี้นิ้วสั่งนั่นสั่งนี่ มันบ่จบบ่สิ้นดอกชีวิตนะ ข้อยเชื่อว่า ถ้าเรามุ่งมั่น เราต้องเฮ็ดได้คือเขาเจ้าครับ บางคลิปก็ผมเลื่อนเห็นเนาะ เริ่มจากศูนย์ เป็นเด็กข้างถนนเลยเนาะ บางคนก็ สร้างธุรกิจขึ้นมา ระดับร้อยล้านพันล้านก็มีเยอะแยะครับ อันนี้ก็เรื่องจริงหรือบ่จริงก็บ่รู้ครับ คนดังต่างๆก็หลายคนเด้ จากศูนย์เป็นเจ้าของกิจการใหญ่โต จักเขาเจ้าเฮ็ดแนวใดเนาะ มันแม่นแท้บ่จากศูนย์จากบ่มีเงินหยังนี่ จากคือเรานี่นี่ เป็นขี้ข้าเขาแรงงานสองร้อยสามร้อยนี่ สู่ธุรกิจร้อยล้านพันล้าน มันเป็นไปได้ยากเด้เขาว่า ต้องใช้บุญวาสนาดีเดะ จักสิตายจักชาติ จั่งสิได้แบบนั้นนะ ผมเบื่อ บางครั้งก็คิดเบื่อครับ เป็นลูกน้อง เป็นขี้ข้าเขานี่ เวลาโดนด่าโดนหยังก็ท้อแล้ว นึกถึงบ้านแล้ว อยากกลับบ้านแล้ว อยากไปอยู่ไร่อยู่นา เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ เลี้ยงงัวเลี้ยงควาย ก็สบายใจอีกแบบครับ ใช้ชีวิตแบบนั้น แต่ปัญหายามที่เราต้องอยากใช้เงินนี่ มันบ่มีเงินบัดนี้ นั่นแหละเฮ็ดให้เราดิ้นรนมาเฮ็ดงานมาเป็นลูกน้องเขาต่อ ชีวิตก็สิวนไปแบบนี้แหละครับ บางคนก็เว้าว่าคือบ่ใช้ชีวิตเรียบง่าย มีเรือนหลังน้อยน้อยอยู่ไร่อยู่นา นอนเถียงนา เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงปลา เลี้ยงงัวเลี้ยงควาย ทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องลงทุนครับ มันบ่แม่นว่าเจ้าออกนาปึ๊บมีงัวสิบโต ห้าหกโตให้เจ้าเลี้ยงโลด มีเป็ดมีไก่สิบโตยี่สิบตัวให้เจ้าเลี้ยงโลด ทุกสิ่งทุกอย่างต้องใช้เงินมา ใช้เงินซื้อมาเจ้าจั่งเลี้ยงได้ คนเว้ามันเว้าได้ครับ แต่มันเฮ็ดมันเฮ็ดบ่ได้ มันทำไม่ได้เลยครับ ทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องใช้เงินทั้งนั้น เออ เพราะฉะนั้นแล้วคนที่เว้าว่าจากศูนย์สู่ธุรกิจร้อยล้านพันล้าน อันนี้ข้อยก็ว่าเป็นบุญวาสนาเขาละกันอะ ชาติที่แล้วเขาเฮ็ดบุญมาหลายก็แล้วกันเนาะ ชาตินี้ก็อย่างเรานี่ก็เป็นขี้ข้าเขาแหล้วครับนี่ เห็นบ่ ที่เห็นรถหลายๆคันนี่บ่แม่นรถข้อยเด้อ รถบริษัทเขาเบิด ที่เห็นคนอยู่นี่หลายๆนี่ก็เป็นบริษัทเขาเนาะ